สวัสดีครับพี่น้องมาเมื่อนี้ครับ กิน เป็ด อบพญานาคครับหรือว่าเป็ดใต้น้ำครับพี่น้อง อันนี้ก็ตำเครื่องอยู่ครับ ผมข่าตะไคร้ใบมะกรูด พริกครับ กระเทียมครับพี่น้องตำครับตำครับตำครับ ตำครับตำครับตำครับตำมันไม่ต้องเรียนนะครับพี่น้องตำแล้วโอ้น่ะยายมุนสายแดนตำแล้วครับ ตำแล้วครับยายมุนสายแดนเอาเอาเอา ตำเครื่องครับพี่น้องตำเครื่องครับเสียงรถดังรบกวนเลยนะครับพี่น้อง ตำเข้าไปตำเข้าไป ตำเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผม เป็ดเขาได้มาแล้วครับเอาตำเครื่องที่เขาตำไว้เอาเข้ากันเลยครับพี่น้อง นี่ครับเป็ดที่เขาสับไว้พี่น้องเอาเครื่องเทใส่ครับผม เทลงไปครับพี่น้อง นี่ครับเทลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันครับโหดากเป็ดของมักยายม้วนครับพี่น้อง นี่ครับยายม้วนก็คนให้เข้ากันครับพี่น้อง คนให้มันเข้ากันครับนี่ครับเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผม ใส่หอมครับพี่น้อง คนไปเลยครับบัดนี้พี่น้อง นี่ครับผม คนให้มันเข้ากันครับ เดี๋ยวใบกะเพราใส่ทีหลังครับพี่น้อง นี่ครับผมคนไปเรื่อยๆครับให้มันเข้ากันครับพี่น้อง แต่แซ่บเด้อครับพี่น้องเอ้ย กินตะลาบลายกับเปิดครับพี่น้อง เอามาอบกันบ้างครับผมใต้น้ำกันบ้างครับ นี่ครับพี่น้องเฮ็ดอึงลึงอยู่น้องสาวครับผม คลิปนี้ก็ ถ่ายไว้ตะโดนนะครับพี่น้องแต่ว่าบ่ทันได้ลงครับผม นี่ครับ ใส่หม้อเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง เตรียมขึ้นไฟครับผม นี่ครับพี่น้องเขาเบิ้งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมในเด้อครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันครับเรียบร้อยครับพี่น้องน้ำแรกครับผม เป็ดใต้น้ำครับพี่น้อง ดูแลสุขภาพร่างกายเด้อครับพี่น้อง สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆครับผม นี่ครับเอาจากสามน้ำไปเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับผม